รถ Jeep แบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน รถยนต์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความลุย การผจญภัย และความเป็นอเมริกัน รถยนต์ระดับตำนาน ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 83 ปี ที่เคยผ่านสนามรบสงครามโลกครั้งที่ 2 มาแล้ว ทนทาน ซ่อมบำรุงง่าย เคยมีการจับเวลาว่าจะประกอบรถ Jeep ทั้งคัน ให้เสร็จเร็วแค่ไหน ซึ่งมันใช้เวลาประกอบน้อยกว่า 4 นาทีเท่านั้น ในวันนี้จะพาทุกคนย้อนอดีตกลับไป ชมเรื่องราวของตำนานสุดยอดรถทหารสุดคลาสสิก ซึ่งกลายเป็นขวัญใจของชาวอเมริกัน รวมถึงผู้คนทั่วโลก กับ Jeep 83 ปีแห่งตำนาน ผู้ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชน เรื่องราวของ Jeep เริ่มต้นขึ้นในปี 1940 เมื่อกองทัพสหรัฐกำลังเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 และต้องการยานยนต์อเนกประสงค์สำหรับใช้งานในการทหาร จึงประกาศให้ผู้ผลิตรถยนต์กว่า 135 ราย เข้าประมูลโครงการเพื่อสร้างรถต้นแบบ โดยจะต้องเป็นรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับ 3 คน เครื่องยนต์กำลังไม่น้อยกว่า 40 แรงม้า ความเร็วไม่น้อยกว่า 50 ไมล์ต่อชั่วโมง กระจังหน้าที่พับได้ พร้อมติดตั้งปืนกลขนาด .30 คาลิเบอร์ การพัฒนาครั้งที่ 1 มีเพียง 2 บริษัทเท่านั้นที่ตอบรับการประมูล ได้แก่ American Bantam Car Company และบริษัท Willys-Overland โดยบริษัท American Bantam ส่งรถต้นแบบทันเส้นตาย ที่กองทัพกำหนดเป็นรายแรก หัวหน้าวิศวกรอย่าง Harold Crist จึงจ้าง Karl Probst นักออกแบบอิสระเป็นผู้ออกแบบ แต่บริษัท Willys-Overland ผู้ร่วมประมูลอีกราย ไม่สามารถส่งรถต้นแบบได้ทัน บริษัทอเมริกันแบนตัมจึงส่งรถที่เสร็จสมบูรณ์เข้าทำการทดสอบก่อนในเดือนกันยายน ปี 1940 เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ 3 เกียร์ เครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง กำลัง 45 แรงม้า ฐานล้อ 79 นิ้ว น้ำหนักรวม 578 กิโลกรัม ได้รับคำสั่งซื้อมากขึ้นถึง 1,500 คัน โดยบริษัทอเมริกันแบนตัมเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ BRC หรือ Bantam Reconnaissance Car ซึ่งรถของแบนตัมมีข้อด้อยเพียงอย่างเดียว นั่นคือแรงบิดของเครื่องยนต์น้อย การพัฒนาครั้งที่ 2 โดยบริษัทวิลลี่โอเวอร์แลนด์และบริษัทฟอร์ด ต่อมาฟอร์ดและวิลลี่โอเวอร์แลนด์ได้มีโอกาสผลิตรถเช่นกัน เมื่อกองทัพสหรัฐต้องการผลิตรถจำนวนมากอย่างเร่งด่วน จึงไปเลือกให้บริษัทวิลลี่โอเวอร์แลนด์เป็นผู้ผลิตหลัก และฟอร์ดเป็นผู้ผลิตรอง เนื่องจากบริษัทอเมริกันแบนตัมไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอ ที่จะผลิตรถยนต์ได้ทันตามกำหนดเวลาจำนวนมากในระหว่างสงคราม โดยรถจากวิลลี่มีรูปร่างที่คล้ายคลึงกับแบนตัมใช้ชื่อว่าควอดเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 60 แรงม้า ส่วนฟอร์ดใช้ชื่อว่าพิกมี่นับเป็นความโชคร้ายของบริษัทอเมริกันแบนตัมที่ทางวิลลี่โอเวอร์แลนด์ได้รับเลือกเป็นผู้ผลิตหลักแทน และยังถือโอกาสโฆษณาตัวเองว่าเป็นผู้ออกแบบ Jeep แต่คณะสมาพันธ์การค้าได้ทำการสืบสวนความเป็นมา และประกาศใหม่ว่าบริษัทวิลลี่ไม่ได้เป็นผู้ผลิต หรือเป็นผู้ออกแบบหลักตัวจริงตั้งแต่แรก ในช่วงแรกมีการผลิตจำนวนแต่ละค่ายประมาณ 2,700 คัน บริษัทแบนตัมใช้ชื่อรุ่นว่า BRC 40 บริษัทวิลลี่โอเวอร์แลนด์ใช้ชื่อว่า MA บริษัทฟอร์ดใช้ชื่อว่า GP โดยทั้งหมดผ่านการทดสอบภาคสนาม บริษัทวิลลี่โอเวอร์แลนด์ได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ ใช้ชื่อรุ่นว่าเครื่องยนต์โกเดวิลที่ทรงพลังมากขึ้น และการมาเป็นการออกแบบของรถ Jeep รุ่นมาตรฐานถูกสร้างขึ้นที่โรงงานของวิลลี่โอเวอร์แลนด์ในรัฐโอไฮโอ กระทรวงกลาโหมสหรัฐต้องการยานพาหนะจำนวนมากในเวลาอันสั้น วิลลี่โอเวอร์แลนด์จึงมอบใบอนุญาตแบบไม่ผูกขาดให้กับรัฐบาลสหรัฐเพื่ออนุญาตให้บริษัทอื่นได้ผลิตยานพาหนะด้วย กองทัพบกได้เลือกฟอร์ดให้เป็นซัพพลายเออร์รายที่ 2การผลิตเต็มรูปแบบวิลลี่ MB และฟอร์ด GPW รถ Jeep เวอร์ชั่นการผลิตขั้นสุดท้ายที่สร้างโดยวิลลี่โอเวอร์แลนด์ในรุ่น MB ส่วน Ford คือรุ่น GPW ซึ่ง G หมายถึง ยานพาหนะของรัฐบาล P หมายถึงฐานล้อ 80 นิ้ว และ W หมายถึงเครื่องยนต์ของวิลลี่ ในขณะที่สงครามกำลังดำเนินต่อไป ราคาต่อคันมีแนวโน้มสูงขึ้น อยู่ที่ 648 ดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือประมาณ 23,000 บาทต่อคัน ส่วน Ford อยู่ที่ 782 ดอลลาร์ต่อคัน ผลิตรถ Jeep เต็มรูปแบบได้มากถึง 640,000 คัน เพื่อใช้ในการทำสงคราม คิดเป็นประมาณ 18% ของยานยนต์ทหารแบบมีล้อทั้งหมด ที่สร้างขึ้นในสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รถ Jeep ถูกใช้ในทุกภารกิจของกองทัพสหรัฐ เช่น การวางสายเคเบิล โรงเลื่อย รถสูบน้ำดับเพลิง รถพยาบาลสนาม รถแทรกเตอร์ ยังเคยมี Jeep แบบสะเทินน้ำสะเทินบกด้วยในรุ่น GPA แต่ใช้งานไม่ดีนัก แล้วคำว่า Jeep มันมาจากไหน ในยุคนั้นมีภาพยนตร์การ์ตูนที่มีชื่อว่ายูจีนที่ถูกเรียกว่า Jeep เพราะมันสามารถไปได้ทุกที่ อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า Jeep เป็นชื่อที่ช่างเทคนิคของกองทัพสหรัฐ ใช้เรียกยานพาหนะที่พวกเขาทดสอบ จึงนำชื่อนี้มาตั้ง หลังสงคราม ในกองทัพสหรัฐมีการใช้รุ่นสุดท้ายคือ M151 ของ Ford และจึงเปลี่ยนมาใช้ฮัมวีที่ใหญ่กว่า แรงกว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่าแทน จนถึงยุคปัจจุบัน รถ Jeep ได้รับการเลียนแบบอย่างกว้างขวางทั่วโลก รวมถึงในฝรั่งเศส Hotchkiss M201 และในญี่ปุ่น ผลิตโดยบริษัท Mitsubishi Motors และ Toyota ผลิต Toyota Land Cruiser ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถ Jeep จีปนี่โดยสร้างขึ้นจากรถ Jeep โดยการขยายส่วน ให้ยาวและกว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อทำการบรรทุกผู้โดยสาร และกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศฟิลิปปินส์ รถ Jeep เป็นผลงานชิ้นเอกของการออกแบบฟังก์ชัน มันมีชื่อเสียงอย่างมาก ภายหลังสงครามจบลง เมื่อมีการจำหน่ายสำหรับบุคคลพลเรือน โดยแทบไม่ต้องมีการโฆษณาเพิ่มเติม Jeep กลายมาเป็นรถยนต์ยอดนิยมกับผู้คนทั่วโลก บริษัทวิลลี่ไม่รอช้า เร่งผลิตรถยนต์รูปแบบต่างๆ ในรุ่น CJ ตั้งแต่ CJ2A CJ3A CJ5 CJ7 และ Scrambler ในปี 1953 ไกเซอร์เฟเซอร์ได้เข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อกิจการบริษัทของวิลลี่โอเวอร์แลนด์และถูกเปลี่ยนชื่อเป็น ไกเซอร์ Jeep อินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นในปี 1962 กำเนิด Jeep Gladiator ในปี 1970 บริษัทถูกขายอีกครั้งให้กับ American Motor Corporation หรือ AMC ในปี 1980 ก็มาถึงยุคของ CJ8 Scrambler ในปี 1984 บริษัท American Motor Corporation ได้พัฒนา XJ หรือ Cherokee ในปี 1986 กำเนิด Wrangler Model YJ ในปี 1992 ได้ผลิต CG Grand Cherokee ในปี 1997 ได้พัฒนาโมเดล TJ ในปี 1999 ได้ผลิต Grand Cherokee ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Quadra Drive ซึ่งเป็นระบบที่ทันสมัยมากในยุคนั้น และรุ่นต่างๆอีกมากมาย ปัจจุบัน Jeep อยู่ภายใต้บริษัท Fiat Chrysler Automobile หรือ FCA กาลเวลาผ่านมาเกือบ 83 ปี รถ Jeep วิลลี่ยังคงเป็นของรักของหวงของผู้ที่หลงใหลของผู้คนที่เป็นนักเลงรถเก่าที่ยังคงชื่นชม อนุรักษ์และซ่อมแซมรถ Jeep วิลลี่รวมทั้งในประเทศไทยก็ยังมีคนหลงรักและเก็บสะสมรถ Jeep ยานยนต์มนต์เสน่ห์ต้นตำนานแห่ง Offroad ผู้ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชน ในช่วงนานาสาระออยแยก มันคืออะไรมีประโยชน์จริงหรือไม่ หรือติดไว้แค่ความสวยงาม จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ หากอยู่ในระบบเกียร์ออโต้จะเรียกว่าออยเกียร์มีหน้าที่สำคัญในการช่วยระบายความร้อนของน้ำมัน ที่หมุนเวียนอยู่ภายในเครื่องยนต์หรือเกียร์ออโต้ให้มีอุณหภูมิเย็นลง ให้เหมาะสมกับการทำงานในระบบนั้นๆ ชนิดของออยคูลเลอร์เกียร์ออโต้แบ่งเป็น2แบบหลักๆ คือ 1. เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ มักติดตั้งมากับโรงงาน โดยฝังไว้ในหม้อน้ำ โดยน้ำมันเกียร์จะไหลผ่านออยเกียร์ถ่ายเทความร้อนไปกับน้ำ ข้อดีของออยคูลเลอร์เกียร์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำคือ เมื่อถูกฝังไว้กับหม้อน้ำ การวอร์มเครื่องยนต์ก็เท่ากับได้วอร์มเกียร์ให้น้ำมันมีอุณหภูมิพร้อมใช้งานด้วยเช่นกัน ข้อเสียคือ หากรถยนต์มีปัญหาความร้อนขึ้นสูง จะส่งผลให้น้ำมันเกียร์มีอุณหภูมิสูงตามไปด้วย และอาจทำให้ชิ้นส่วนภายในเกียร์มีความเสียหายได้ และถ้าเกิดรั่วขึ้นมา น้ำจะเข้าไปผสมกับเกียร์ เกียร์ของท่านก็จะพังนั่นเอง และอีกแบบคือระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่เราเรียกว่าออยเกียร์แยกนั่นเอง ซึ่งจะติดตั้งไว้ภายนอก โดยน้ำมันเกียร์จะไหลผ่านฟินที่ทำจากอลูมิเนียม หรือท่อทองแดง พร้อมระบายความร้อนไปกับลมที่ไหลผ่าน ข้อดีของออยเกียร์แบบระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ คือระบายความร้อนได้ดีกว่า เพราะไม่มีน้ำร้อนในหม้อน้ำมาเป็นตัวแปร โดยอุณหภูมิจะลดลงได้มากถึง 10-15% ข้อเสีย อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์อาจมีความผันผวนมากกว่าออยคูลเลอร์แบบระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ต้องเสียตังในการติดตั้ง ต้องดัดแปลง เดินสาย และอาจต้องใช้น้ำมันเกียร์มากกว่าเดิม และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ